ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG Esport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว
ได้บ้านของ Infinity ครับแยกเล่น สองสอง มาให้แท็กออราครับตรงนี้ครับ ยังไงต่อครับเจเยอร์เจเยอร์ออกมาจังหวะนี้เจเยอร์สเปซใส่มาเรียบร้อยครับใจกุลอฟตัดน้องไปได้หนึ่งแล้วยังไงต่อมา Infinity Infinity ลำบากเหมือนกันรถระเบิดใส่ครับหายไปอีกหนึ่งตรงนี้มาบอดบายครับซ้ำไปทางของเจกุลอฟครับออกจากเกมไปเหลือแค่คนเดียวแล้วแบบนี้แท็กออรากันไหลครับลีกรุ๊ปเหยียบทับเข้าไปเลยครับแม่ยิงสเปซใส่สุดท้ายเป็นกลุ่มครับปิดงานไปเลยครับแอคแท็กออราวครับตัดทางของดีอินฟินิตี้จบอันดับที่สิบหกไป กฎใหม่ครับเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ พี ซี เอส สี่ เอ แพ็ค นั่นเองนะคุณผู้ชมครับและโนด้าบอสเซนบอกว่ายิงกันมาโนด้าตัดน้องทางของบอสเซนไม่ได้ครับเอาครับโนด้าครับแม่ไล่มาเคไมใส่ไปจังหวะนี้เอารถทับไปหนึ่งทีครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต บุรีรัมย์ไหลมาจังหวะนี้สับแม็กกันไปก่อนและโคเน็กซี่ยังไงต่อยิงสเปซใส่มาเซดิกโดนตัดน็อกไปอีกหนึ่งคนครับโอ้ยไม่ดีแล้วครับสำหรับ เอฟ ดับเบิลยู อี Sport ครับ เอาครับเทพแมวครับจอดรถแล้วแบบนี้โดนยิงคอใส่มาเหมือนกันแบบนี้แมวจะรอดหรือเปล่าครับนอนหลบมากันก่อนครับหลังรถครับแหมเพื่อนน่าจะคอว่าเจ็บมากครับมีรานอสครับไหลมายังไม่เห็นนะครับนึกว่าเข้าตัวอาคารไปแล้วแต่ที่ไหนได้เทพแมวนอนอยู่จังหวะนี้สเปซใส่สเปซใส่มามิรานอสสุดก็มาเหมือนกันแล้วเป็นเทพแมวตัดน็อกไปได้ครับแหมเอาอะไรครับผมมิรานอสโดนตัดน็อกไปเซลอสซี่ครับไหลมาเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้เริ่มเดินทำแล้วเหมือนกันสำหรับแปดบิตบาซูก้ากับ เอฟ ดับเบิลยู อี Sport ไหลมาตรงนี้ยิงสเปซใส่มาเรียบร้อยแซปนิกตัดน็อกไปได้หนึ่งครับแซปนิกออเดย์ตัดน็อกบีลีฟครับออกน็อกไปเหมือนกันและโผล่มาจังหวะนี้เป็นหน้าของใครครับเป็นทูเคซี่ตัดน็อกไปโอ้ความกระตุกอีกแล้วและเรียบร้อยครับเป็นไมตีมาดาฟาก้าครับไปปิดงานเลยครับบานาน่าวันออกจากเกมไปครับ เอฟ ดับเบิลยู อี Sport ครับจบอันดับที่สี่ไปแล้วมารินมอร์ตามติดเลย เอ็ม เอช ชลบุรี โคเน็กซี่ไหลมาเหมือนกันจังหวะนี้โคเน็กซี่ไหลมายิงสเปซใส่แล้วโลกแนนสมายเดินโลกแนนสมายยิงสเปซใส่สุดท้ายเป็นซิกแซกก็ไปปิดงานบุรีรัมย์ครับจบอันดับที่แปดไปครับ เจ็ดทีมแล้วครับผมตรงนี้กับยี่สิบสามอะไรโผล่มาจังหวะนี้สเปซใส่มาโลกแดนสมายขึ้นมายิงสเปซใส่ทานเฟอร์ไปเรียบร้อยครับซิกแซกโดนตัดน็อกไปอีกหนึ่งคน โอ้ชาร์เปอร์จะไล่เคลียร์เอ็มเอชชลบุรีได้หรือเปล่าตรงนี้ครับแล้วไหลมาแบบนี้แล้วเป็นทางด้านของบิเซตโปครับและ จี เค อาร์ แซบไปปิดงานเลย Signature Gaming จบอันดับเจ็ดไปครับและเจ้าแมนไปปิดงานเบลมอร์ดครับโอ้ชาร์เปอร์จบอันดับหกไปตามไปติดเลยครับโอ้เปิดตัวยิงไปด้วยจังหวะนี้ด้านขวามาเหมือนกัน เค เอ็ม เก้าสิบเก้าครับตัดน้องด้านของลีออนคิวครับล่วงไปและสคีตัดน้องอีกหนึ่งครับโอ้ยิงซ้อมซ้อมยิงยิงข้อเท้าไปสิบสอง damage จ่ายไปจังหวะนี้ยังไงต่อครับแล้วดูครับ เอ็ม เอช ชลบุรีครับไหลมาเจ้าแมนไหลมาเช็คกันก่อนเห็นมาแล้วจังหวะนี้สเปซใส่ไปหายอีกหนึ่งคนครับผม เค เอ็ม เก้าสิบเก้าปิดไปน็อกเหมือนกันนะเมื่อสักครู่นี้กันแล้วสุดท้ายเป็นสครีตครับปิดงานไปเลยตองเคไหลมาหลัง smoke ตรงนี้ ทำปั๊มยากันอยู่ปั๊มยาอยู่โผล่มาต่อจังหวะนี้เรียบร้อยครับน็อกไปหนึ่งและสุดท้ายเป็น เค เอ็ม เก้าสิบเก้าปิดงานครับผมเมจิกอีสปอร์ตครับจบอันดับที่สี่ไปครับ แมทแฟกเกอร์เดินแล้วครับตรงนี้กำเนตอยู่ปาเนตไปย้อยย้อยเด้งหนึ่งจังหวะโหลดพอดีเรียบร้อยตัดน้องไปได้อีกหนึ่งเอาครับผมตรงนี้ชุบกันขึ้นมาได้อีกหนึ่งมาเหมือนกันจังหวะนี้ปาโมโลตอฟใส่ไปเรียบร้อยครับแบบนี้มิลานอสโดนตัดแน่นอนครับโอ้แมทแฟกเกอร์เล่นดีจะจัดรอบนี้ครับแล้วไปเผาใส่หน้าของมิลานอสไปด้วยลอสเตเจอาร์ก็ไหลตายไปด้วยบูโซนครับแบบนี้ลำพูนจะเปิดไก่แรกได้หรือเปล่าเหลือคนเดียวแล้วหลัง smoke ตรงนี้ครับผมยิงสเปซใส่มาปาไฟใส่ไปอีกหนึ่งลูกสองลูกมาเคก็สิบเก้าสเปซใส่เรียบร้อยครับสุดท้ายเป็นลำพูนธีรทรอีสปอร์ตครับหก kill เทียกับกับสคีตสคีตโดนตัดน็อกไปเจ้าแมนโดนยิงสเปซใส่มาหน้าของธนวัฒน์เหมือนกันและจูริโอโดนไฟเผามาแบบนี้ เอ็ม เอช ชลบุรีจะจบสิบหกหรือเปล่าครับโอ้โลนัสไมครับ ดักแมนไปยิงสเปซใส่หน้าของจูริโอน็อกไปเหมือนกันแล้วธนวัฒน์ทีเอสครับตัดน็อกมาโลนัสไมเหมือนกันสุดท้ายเรียบร้อยเลย MiTH ปิดงานครับผม เอ็ม เอช ชลบุรีจบสิบหกไปเลยครับเรียบร้อยครับแต่เป็นตีน้อยวิธีแต่น็อกหน้าของบิลลี่ไปแล้วผมมาจังหวะนี้ยังไงต่อยิงสเปซใส่กันมาเปใส่กันมาตีน้อยวิธีก็ซิกแซกครับตัดน็อกหน้าของบอสเซนไปได้เหมือนกันครับและซิกแซกครับไปซ้ำบอสเซนออกจากเกมไปเซตเนตไปด้านหน้าก่อนเหลือแค่เซดิกคนเดียวมาตรงนี้เนตเลยไปครับ เซดิกโผล่มาจังหวะนี้ยังไงต่อสุดท้ายเป็นเอ็ดดี้อาร์เคอร์แมนครับไปซิลคิวก่อนและเป็นแม็กโซนัทครับปิดงานไป เอฟ ดับเบิลยู Esport ครับจบอันดับที่สิบห้านะครับผมนี่ครับแล้วเห็นแล้วครับสองคนยืนอยู่ตรงนี้ครับแหมอาลีชัยวัฒน์อยู่ใน scope ของลอสเตจเจอาร์ รอขึ้นรถหรือเปล่าครับยังไม่ได้รอขึ้นรถโดนสเปรย์ไล่มาเหมือนกันจังหวะนี้ครับผม โดนหนึ่งอุ้ยขานัดเดียวโดนหนึ่งเหมือนกันโอ้โหสองหัวยังไงต่อกำเนตแหมไม่ใช่คนสองใจครับผมปาเนตใส่ไปก่อนด้านหน้าย้อยย้อยเด้งมาหนึ่งจังหวะจังหวะนี้ยังไงต่อผ่ากลางมาเนตไปอีกหนึ่งลูกเรียบร้อยลงแรงเพชรเด็ดไหลเข้ามาเหมือนกันแล้วลอสเตเจอาร์ครับเนตไป double knock ของมิลานอสรวมไปถึงซิซี่ครับแหมแต่ก่อนน็อกเนี่ยไปยิงใส่หน้าของเพชรเด็ดน็อกไปโคนัสซี่เดินทำเอ็ดดี้บอกว่าสั่งลุยเอ็ดดี้สั่งลุยมาจังหวะนี้กำเนตรอหน่วงเวลาไว้อยู่ just moment ไหลออกขวาไปไหลออกขวาเล่นกับ smoke กันก่อนจังหวะนี้เอ็ดดี้อาร์เคอร์แมนตัดน็อกหน้าของ just moment เฉยเลยครับสามออกจากเกมไปเลยครับ just moment ครับสุดท้ายเป็นพิเศษโปรปิดงานปีเตอร์แมนออกจากเกมไปเหลือแค่หมูสเต๊กโยชิมิมูเรียสองคนเท่านั้นครับผมตรงนี้เนตใส่มาแบบรัวๆเหมือนกันยิงสเปซใส่สเปล่าใส่มาสามสิบโอ้แล้วหมูสเต๊กเกือบตายครับหูวิ่งไปหมดแล้วหูวิ่งไปหมดแล้วนี่ค่อยๆขยับเข้าวงมาเรื่อยๆแล้วรถระเบิดใส่ครับแต่เทพแมวครับโอ้โห skill option พิเศษครับคือรถระเบิดใส่นี่เลยครับผมทางด้านของตีน้อยวิธีครับลวกไปเหมือนกันแล้วผมขึ้นมาไม่ได้ปั๊มยาไม่ได้ปั๊มยาเอเคมน็อกสามโอ้ยสุดจัดสุดจัดทูเกซี่ตรงนี้ยังไงต่อ on fire มากๆสำหรับวันนี้ของเขาครับแล้วเป็นพิเศษโปรครับปิดงานไปเลยครับชาร์เปอร์จบอันดับที่หกครับแม่อโมรี่เกมมิ่งครับ หนูลินเห็นแล้วครับเอลซาวายิงเคาะใส่เคาะใส่ไปหาทูเกซี่ยังไม่ได้เรียบร้อยเป็นหนูลินครับปิดงานไปเลยอโมรี่เกมมิ่งจบอันดับที่ห้าไปครับเปิดไก่แรกทั้งคู่นะครับสำหรับสองทีมนี้ครับ Signature Gaming และแปดบิตบาซูก้ายิงเคาะใส่ไปหาหน้าของฟาร้อยกันก่อนครับ ขอใส่ฟาลอสไปครับจังหวะนี้ยังไงต่อแล้วเป็นไม้ตีมาดาฟาก้าเปิดน้องมาหน้าของอันลิมิเต็ดไปได้ครับหรือแค่ฟาลอสโอ้แบบนี้อัตราจะได้หรือเปล่าเรียบร้อยสุดท้ายเป็นแปดบิตบาซูก้าครับเป็นหน้าของเจสปาร์เกอร์ปิดงานไป frame rate ยับยับเหมือนกันจังหวะนี้ไหลลงมาครับเอาละครับผมตรงนี้มีเปิดไฟแน่นอนจังหวะนี้มาตองเคชนใส่เพื่อนครับนิโอริก้าโดนตัดน็อกไปเจ้าแมนตัดน็อกหน้าของนิวเออทางหน้าของตองเคล่วงไปเหมือนกันจังหวะนี้ครับผม โอ้โดนไฟเผาไปด้วยออปชั่นมาแบบเต็มครับแล้วเจ้าแมนไปซ้ำนักของตองเคครับรวมถึงซ้ำนีโอดิก้าออกจากเกมไปด้วยเหลือแค่สองคนครับเมจิกอีสปอร์ตเซตเนตไปใส่หน้าของบิลลีฟก็ล่วงไปเหมือนกันโรเรสมาตัดน้องมาได้อีกหนึ่งหน้าของนี่ครับบอสเซนล่วงไปครับปีเตอร์แมนอะไรมาจังหวะนี้สุดท้ายไม่ไหวจริงๆครับสุดท้ายไปโดนปิดงานโดยเซรดิกนั่นเองครับยังไงต่อนอน drop shot มาก่อนครับปาเป็นแฟดใส่ไปแล้วบอกไม่ได้รอช้าตรงนี้มันเสียเวลามันเสียเวลาโดนลูดใส่ไปวานโนติก้าไปปิดงานยัวเนมออกจากเกมไปครับผมเบลมอดมาเทนน้องของบานาน่าวานไม่ได้เหมือนกันเซดิกตัดน็อกไม่ได้อีกหนึ่งมาชาร์เปอร์เหลือแค่สองคนไหลเข้ามาจังหวะนี้ครับรอเนตแมสโซนัทดึงสลักมาปาเนตใส่มาหนึ่งลูกลูกนี้ย้อยย้อยเด้งมาแบบนี้ลอสเตเจอาร์โดนตัดน็อกไปด้วยแกรเนตของแมสโซนัทครับตรงนี้เซตเนตกลับมาเหมือนกันสงครามเวทเกิดขึ้นมาจังหวะนี้ป๊อปเป็นเนตหรือแฟดเป็นเนตครับผม double kill ส่งหน้าของลำพูนธีรทรสปอร์ตจบอันดับที่แปดไปครับ เค อาร์ วิ่งเพียวโอ้โห เจ เค อาร์ กำเนตมาปาระเบิดบอกว่าผมมาคามิกาเซ่คามิกาเซ่ปาไปอีกลูก ปาไปอีกลูกมันไม่ถึงครับโอ้ damage มันไม่ถึงครับแรงเหวี่ยงครับโมเมนตัมยังไงต่อปามาอีกหนึ่งลูกลอดใต้ท้องรถมาจังหวะนี้โคเน็กซี่ลงมาก่อนเก้ากับสิบสามครับ damage ที่จ่ายไปแต่เป็น เจ เค อาร์ ตัดออกมาได้หนึ่งทางด้านของเทพแมวมาจังหวะนี้ซับเทพแมวจะเกมไปหรือเปล่าครับเป็นแมตโซนัสครับไป steal kill มาได้แล้วโนด้าครับตัดทางด้านของ เจ เค อาร์ ครับล่วงไปแล้วซ้ำออกจากเกมทันที เนใส่มาครับผมตรงนี้เป็นรถระเบิดนะครับผมพยายามวัดอยู่ครับแล้วพิเศษโปรเกาะแตกหมดแล้วนะครับผมเพื่อนในชุบไม่ได้ซิกแซกเดินซิกแซกเดินมาครับโมโลตอฟใส่ไปจังหวะนี้ค่อนข้างโล่งมาโอ้วัดสุดหรือเปล่ายิงสเปซใส่สเปซใส่มาเรียบร้อยสุดท้ายเป็นซิกแซก double kill เฉยเลยกูมเลือดชิดครับตรงนี้ขอชิดตัวบ้านกันก่อนครับ เฮ้ยฟาลอสเนตมาลูกนี้ลูกที่สองน่าจะโดนครับแล้วออกซ้ายไปโดนอาริมิเต็ดครับตัดน็อกไปครับสำหรับกลุ่มโอ้โหแบบนี้ลำบากแล้วครับด้านไกลก็ยิงมาเหมือนกันแล้วเป็นอาริมิเต็ดครับยิงผ่านจากรั้วครับออกมาครับซ้ำหน้าของกลุ่มออกจากเกมไป โอ้โหแล้วฟาลอสตัดน็อกไม่ได้อีกหนึ่งครับตรงนี้ครับเหลือแค่เจเยอร์ โอ้ลำบากครับเล่นครับ เล่นลำบากมาเจเยอร์ตัดน้องมาได้เหมือนกันเอาเลยครับผมตรงนี้ฟาลอสเซตเน็ตไปซ้ำนักของเจมส์สมินครับออกจากเกมไปเกินหนาแน่นนะผมตรงนี้ซิกเนเจอร์เกมมิ่งสามคนไหลขวาไปอยู่ในตัวอาคารอีกหนึ่งครับโซฟิยาโซฟิยาขึ้นมาจังหวะนี้โดนยิงสเปซใส่โอ้ยยังไงต่อโซฟิยาเห็นมาจังหวะนี้ซิกแซกไหลเข้า smoke ไปและมีสเปซใส่โดนใน smoke เฉยเลยแมตโตนัทมายิงสเปซใส่ดานเฟอร์ไปได้สุดท้ายเป็นอลิมิเต็ดครับผมปิดงานไปซิกเนเจอร์เกมมิ่งเลยครับผมในเกมนี้ อื มออกมาเจคอบเฮ้ยจะไม่ได้เล่นโอ้โหเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนตรงนี้โอ้โหเจคอบเกือบอดเล่นน้องบอกว่าเกือบอดเล่นนะฮะเข้าบ้านไปก่อนแล้วกรูมไหลมากรูมไหลมาชนแล้วครับผมตรงนี้กรูมจะเดินทำเลยหรือเปล่าครับ Attack All Around ปาเป็นโมโลตอฟใส่ไปก่อนเหมือนกันครับเจคอบกับสวนกลับมาด้วย grenade ตรงนี้เจคอบลำบากเหลือเกินแล้วโดนเจมส์มินครับตัดน็อกไปครับเจคอบเอาแล้วครับผมตรงนี้เปิดมือครับจากทางของเจมส์มินครับน็อกไปแล้วเป็นแจงกูลอฟครับไปซ้ำครับแม่เจคอบออกจากเกมครับ ทีมครับแต่ว่ามีแวนโนติก้าครับรออยู่ นี่ครับแวนโนติก้ายิงสเปรย์ไต่ล่วงเลยครับธนวัฒน์ทีเอสครับโอ้โห แวนโนติก้าว่ะและโดนสวนมาจากทางของเจเยอร์เจเยอร์สวนมาเหมือนกันและหนูลินครับไปตัด เอครูเซียรออยู่ครับเอครูเซียรออยู่จังหวะนี้โผล่มาแบบนี้เอครูเซียไม่พลาดครับผมตัดทางของจากูลอฟครับน็อกไปเหมือนกัน และพยายามลากซ้ำครับซ้ำทางของจากูลอฟออกจากเกมไปยีสเปรย์ไล่ไปก่อนครับทางของกลุ่ม เจ เค อาร์ แซด กำเนตรอไว้ก่อนตรงนี้มาปาเนตใส่ไปก่อนหนึ่งลูกมาเพื่อกันชาร์จกันชาร์จมาสเปรย์ใส่มาก่อนจังหวะนี้ยังไงครับแม่และปอร์เช่ลำบากแล้วครับ เอฟ ดับเบิลยู จะเอาบ้านครับ เอฟ ดับเบิลยู จะเอาบ้านโผล่มาจังหวะนี้สเปรย์ใส่มาบานาน่าวันนี้ยังไงต่อเป็นเซดิกแต่น้องของ เจ เค อาร์ แซด ไปเหมือนกันแล้วปอร์เช่ดับเบิลน็อกมาเลยสวยงามจากจังหวะนี้มาแล้วโดนทางด้านของเซดิกก็สวนไปเหมือนกันครับปอร์เช่ก็โดนซ้ำออกจากเกมไปครับตรงนี้ครับโอ้โหเอาอะไรครับผมตรงนี้อมอรี่เกมมิ่งเสียพื้นที่เปอร์มงครับผมทุกเช้าเราก็ช้าจังหวะนี้มา อาร์ เค เจ เอส ครับไปตัดน้องหน้าของเบลมอดไปได้เหมือนกันแล้วมันโถตัดน้องของแม็กโซนัทไปขอท็อปปี้ครับไปตัดหน้าของตีน้อยวิธีและเรียบร้อยเลยครับผมลอสเตจีอาร์ปิดงานชาร์เปอร์อีสปอร์ตจบสิบสี่ครับ เอฟ ดับเบิลยู เคลื่อนตัวมาจังหวะนี้เซดิกไหลผ่านมาเรียบร้อยมันโถตัดน็อกไปบานาน่าวันบอกเหยียบทับไปก่อนแล้วเรียบร้อยครับเป็นมันโถ double kill ครับส่งหน้าของ เอฟ ดับเบิลยู Esport จบอันดับสิบสองไปเลยครับ จูริโอเจ้าแมนแก๊งตัวเจลงมาเรียบร้อยหรือเปล่าแวนโนติก้าบอกว่ารอรออยู่แล้วจังหวะนี้มาเฉาก๊วยแต่น้องหน้าของเจจูริโอลวกไปครับเหลือเจ้าแมนและสุดท้ายเป็นแวนโนติก้าครับปิดงานไปเลยครับผมเอ็มเอชชลบุรีจบอันดับเก้าไปครับโดยเดทเทรดเกมมิ่งครับสเตลเพื่อจะเอาอันดับได้ครับเอ็ดดี้อัคเคอร์แมนเปิดน็อกไปได้อีกหนึ่งครับทางด้านของโซนิกไฟเตอร์ครับแล้วซ้ำโซนิกไฟเตอร์ออกจากเกมไปเคาะเคาะโอ้น้องภูเต้าภูจังหวะนี้ข้อเท้า ข้อเท้าโผล่ข้อเท้าโผล่นัดเดียวและเป็นสไตล์จีตัดน็อกลอซิเต้ เจ อาร์ ล่วงไปครับด้านไกลโอ้โห และเป็นคนแนซี่เปิดน็อกมาเป็นฟาร้อนล่วงไปครับโซฟิยาบอกว่ารอก่อนเพื่อน slow down slow down please slow down please ไหลลงมาจังหวะนี้พีไฟใส่ลากมาเกือบไม่ตายครับผมโซฟิยาตัดน็อกของเทพแมวไปได้ครับและเป็นโอ้โหและเพอร์เพอร์มูดครับไหลตีเพอร์เพอร์มูดไหลตีมาเฉากล้วยตัดน้องของโคแท็กซี่ไปได้เหมือนกันและเป็นบอสเซอร์ double knock มาเลยครับผมบอสเซอร์คมจัดนะจังหวะนี้ตัดน้องของจัสมูเมนต์ไปรวมถึงหมูสเต๊ะแล้วยิงไปอีกหนึ่งน็อกครับแม่ตรงนี้แล้วโซฟิยาตัดน้องของโนด้าไปได้เหมือนกันฟาล้อไปตัดน้องของจัสมูเมนต์ไปครับสุดท้ายเป็นเทพแมวปิดงานแมดแฟกเกอร์ครับออกจากเกมไปลำพูธีรทรจบอันดับห้าครับเหลือ top สี่แล้ว แต่ต้องระแวงขวาก่อนนะเพราะขวามันเป็นระนาบเดียวกันครับซ้ายมือเนี่ยไม่ใช่ระนาบเดียวกันครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องเคลียร์ขวาครับบุรีรัมย์ครับ เห็นมาจังหวะนี้เรียบร้อยโซฟิยาซีซิกครับตัดน็อกไปเอาครับผมตรงนี้และยังไงต่อด้านบนมีสองอันตรายด้านบนครับด้านบนมีสองตรงนี้มาแมว แมวมาจังหวะนี้สเปซใส่มาแล้วเป็นฟาร์ลอสสุดกันมาเหมือนกันซ้ายมือระเบิดมาเหมือนกันจังหวะนี้สเปซใส่สเปซใส่ขึ้นมาบอสเซอร์ปิดงานไปซิกเนเจอร์เกมมิ่งเครื่องเริ่มติดแล้วครับผมหก kill ครับในเกมนี้ โอ้โหเอ็ดดี้ไล่เว้ยเอาแล้วไงต่อสเปซใส่สเปซใส่โอ้บรรจงเหลือเกินเอ็ดดี้อัคแมนตัดน็อกไปได้หนึ่งครับมาซูลิกโอ้ยสั่งแผนใหม่หรือเปล่าตรงนี้มาเล่นหลุมกันก่อนแล้วไหลเข้ามามงแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อเรียบร้อยครับเอ็กซ์คลูเซียยิงไปใส่เอ็กซ์คลูเซียตะไปใส่ไปน็อกไปหนึ่งแล้วดักแมนมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับธนวัฒน์ทีเอสคอมโบปิดงานไปเลยครับผมชาร์เปอร์อีสปอร์ตจบอันดับที่สิบหกไปครับโอ้โห บอดบาสไหลมาแบบนี้มาเช็คหลุมก่อนนะบอดบาสยังไงต่อไหลลงหลุมมาหรือเปล่าเอ็กซ์คลูเซีย เอ็กซ์คลูรออยู่เหมือนกันเอ็กซ์คลูมารออยู่ตรงนี้มาไหลลงหลุมมาแล้วธนวัฒน์ที่จะไปใส่ธนวัฒน์สเปซใส่แกเนตไหลมาย้อยๆตรงนี้ธนวัฒน์ทีเอสเรียบร้อยหายไปสองเลยบอดบาสบอดบาสยิงไปน็อกก็ไปสองด้วยแกเนตมาตรงนี้แล้วลีออนคิวแต่นั้นของโอปอมไม่ได้ปีเตอร์แมนโดนน็อกไปเหมือนกันแล้วบอดบาสได้ไหลตายด้านของดักแมนครับออกจากเกมไปเหลือแค่สองแล้วครับสำหรับ MiTH มาและทางด้านของเอ็กซ์คลูเซียครับปาเนตกันไปเหมือนกันเอ็กซ์คลูเซียปาเนตไปเจ็ด damage เท่านั้นจ่ายไปตรงนี้มาแจงกูลอฟครับซ้ำโอปอนออกจากเกมไปเอ็กซ์คลูเซียเซตเนตมาค่อนข้างสวยครับไปตัดน็อกมาได้เหมือนกัน โอ้ด้านบนเขาก็มีครับต้องปิดให้หมดนะตรงนี้ครับเอ็กซ์คลูเซียเล่นแบบลำบากเอ็กซ์คลูเซียตะเปเอ็กซ์คลูเซียตะเปมาลากยาวลากยาวสุดท้ายเป็นพิเซตโปใช้คานัดเดียวครับส่งอินฟินิตี้ครับจบอันดับที่สิบห้าไปครับ ฮาร์มิ่งเกือบเสียนะครับผม โอ้เอาครับวนกลับมาเฮ้ย ฉลามโผล่เรียบร้อยเทปแมวโดนซ้ำเกมไปโดย เค เอ็ม เก้าเก้า ใครจะไปรู้ว่าอยู่ในบ้านตรงนี้ไปครับจังหวะจังหวะนี้กันก่อนเอ็กคลูเซียแกเดตรอเผื่ออนาคตไปแกจังหวะนี้มาสเปซใส่มาเรียบร้อยเอ็กคลูเซียแต่เราไม่ได้หนึ่งแล้วยังไงต่อท็อฟฟี่โดนน็อกไปครับผมเมื่อสักครู่นี้ก็ไหลตายไปของ เอฟ ดับเบิลยู เหมือนกันจังหวะนี้เนตเนตจะมาเนตมาอีกแล้วเอ็กคลูเซียบอกว่าหลบ จุกอุ้ยปาโดนเพื่อนจุกมานอนเอามอบให้จังหวะนี้มาเอ็กคลูเซียต่อเนื่องกันไปเอาครับพี่กีนเราเปิดมือเปิดมือมาแวนโนติก้าซ้ำหน้าของเจเยอร์ออกจากเกมไปไอ้ครูเซียซ้ำหน้าของเฉากวยครับออกจากเกมเช่นเดียวกันครับแซปนิกแต่น้องหน้าของ อาร์ เค เจ เอส ครับลงไปเหมือนกันระหว่างนี้ยัวเนมได้รถระเบิดใส่มาซ้ายขวามั่วซั่วตัวเองไปหมดแจงกุลอบโดนน้องหน้าของมันโถไปเหมือนกันโอ้โหซึ่งสามเศร้าเราสามคนไอ้ครูเซีย double kill อีกเฉยเลยลาบไหนไม่รู้ดีกว่าลาบสิบเอ็ดแล้วไหลมาจังหวะนี้พิเซตโปไปซ้ำหน้าของแจงกุลอฟออกจากเกมไปแล้วก็ระเบิดมาไอ้ครูเซียจะไปตายล่วงเฉยเลยเจมส์ทมินโดนตัดน้องไปหนึ่งคน โอ้ยไมเทียส ขอขอใส่ไปครับตรงนี้ครับไปตัดน้องไม่ได้หนึ่งในด้านของบอสเซอร์ครับผมไหลมาในนี้แล้วดูกลุ่มกลุ่มยังไงสเปซใส่ไปก่อนกลุ่ม สูมสเปซสลับเชือกมาค่อนข้างไวเรียบร้อยสุดท้ายกูไปแต่น้องมาได้ก็จริงครับแต่ว่าเป็นเลลิกไป trade มาได้ครับแอทแทกออราจบอันดับที่สองไปครับและยิงคอใส่มาอีกหนึ่งปาไฟใส่ต้นไม้ด้วยโอ้โหโคตรเทคนิคถอยหลังก่อนมูนวอลโอ้ขาวอีกแล้วโอ้ขาววงมาหึงหึงวงมาหึงหึงโยชิบอกออกขวามาก่อนเล็กน้อยออกขวาก่อนเล็กน้อยมากำเนตกำเนตกระโดดเช็คกำเนตกระโดดเช็คย้อยย้อยมาตรงนี้เนตลูกชิคซิงเกือบไปเหมือนกันชิคซิงเกือบไปเหมือนกันจังหวะนี้ไหลขึ้นมานิโอริก้าการชนะของโยชิเบบุรีมาจัสโมเมนต์เห็นของนิโอริก้าไปเหมือนกันครับผมปาแฟดใส่ซ้ายไปและชิคซิงเดินตามมาและเพอร์มูตัวแปรเหมือนกันหมูสเตย์ขึ้นมาจังหวะนี้สเปย์ใส่สเปย์ใส่พลิกขวามายังไม่ได้ยังไม่ได้ไหลเข้าสโมกมาจับใกล้ไม่ได้เดี๋ยวคอมค้างมาจังหวะนี้วันนิโอริก้าแต่น้องของชิคซิงไปได้เหมือนกันแล้วหมูสเตย์เทนของนิโอริก้าออกจากเกมไปยังไงต่อเนี่ยตองเคตัดน้องไม่ได้ดึงตองเคตัดน้องไม่ได้อีกจังหวะนี้ยังไงต่อครับผมโอ้ยนี่หนูลินไหลมาเดเทเกมมิ่งมาป๊อปแฟดไปด้านหน้าก่อนหนึ่งลูกพีไฟสโมกไปออปชั่นมาแฟดละรัวแฟดหนึ่งแฟดสองแฟดสามแฟดสามมาโผล่มาด้วยคอนโดยังไงต่อดูลินเอาแฟดต่อแฟดต่อโอ้โหตาจะบอดตายตาจะบอดตายวันนี้มาเพอร์เพิลมูดบอกโอ้โหตามันจ้าเหลือเกินมันจ้าเหลือเกินมาเลยลิกตัดทางของจัดโมเมนต์ล่วงไปเหลือแค่หมูสเต้ในสโมกจัดโมเมนต์เรียบร้อยครับผมเดเทดเกมมิ่งครับผมเกมนี้หกคิว
กฎใหม่ Most Chicken Rule กินไก่เยอะที่สุดเป็นผู้ชนะ วิธีการวัดคะแนนจะมีลำดับความสำคัญดังนี้ หนึ่ง ทีมที่กินไก่ได้มากที่สุดในทัวร์นาเมนต์จะเป็นผู้ชนะ สอง หากจำนวนกินไก่เท่ากัน จะวัดที่จำนวน kill ใคร kill มากกว่าเป็นผู้ชนะ สาม หากจำนวน kill ยังเท่ากัน ทีมที่จบอันดับสูงกว่าในแมตช์ล่าสุดจะเป็นผู้ชนะ